นั่งรถรางรอบเวียงกุมกามไป สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ปัจจัยแม่ก้าหมูน้อยนะเจ้า แต่เป็นรถทัวร์เวียงกุมกามยุคใหม่ โอ้ลมเย็นสวยๆเนอะ ไปด้วยกันปะเจ้า มาเป็นพิธีกรมัคคุเทศก์จำเป็นที่เวียงกุมกามวันนี้นะเจ้า
จะไป
กาจ้างเป็นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วยแล้วก็กาแฟหนึ่งแก้วปากันมาแอวนักๆนะเจ้าเวียงกุมกาม มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าเจ็ดร้อยปีอยู่แล้วเจ้า อันนี้คือจุดแรก ถ้าใครจะมาขึ้นรถรางมันนั่งรถมากก็ต้องมาที่นี่นะเจ้าเป็นศูนย์การท่องเที่ยว ศูนย์ข้อมูลเวียงกุมกามนะเจ้า
ก็ได้
ไปนั่งรถมาหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบนี่นะ รอบหนึ่ง
ไป มานี่ก็คู่กรรมแต่ว่าเนาะป่ะ
ไม่หลวงขึ้นมานั่งนี่
อ่านั่งไหนอ่ะ
นั่งบนเนี่ยแก ที่คนขับเนี่ย
ฮะตัวจะเอาปล่อยตัวจะเอามาใจแกปล่อยกบมันหล่นน่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มสตาร์ทออกจากเวียงกุมกามนะเจ้ากับลูกทัวร์ที่โดนบังคับมานะเจ้ามันไม่ใครเต็มใจสักคนนะเจ้าโดนบังคับมาทุกคนเลยนะเจ้าแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วคือลงมาได้เขาจะประจอดที่ลงเด็ดขาดถ้าลงต้องจ่ายตังค์ถ้านั่งบนนี่บ่เสี่ยงไปฟรีนะเอาจะไปเวียงเก่ากันเนอะเวียงเก่าคือเมืองเจียงใหม่สมัยก่อนแล้วก็โดนน้ำท่วมก็เลยย้ายไปอยู่พุ่นที่สามกษัตริย์ในเวียงพุ่นนะเจ้าสร้างโดยพ่อขุนมังรายนะเจ้า
ก็เหมือนแม่คนไทยนะก็เหมือนคนลาวสร้างมา มาสร้างเชียงรายก่อน
ฟังกระป๋อเอาฟังกระป๋อ คู่แข่งคู่แข่ง
เราจะจะพากับวัดแรกเลยเจ้าวัดปู่ป้าด้อม
วัดอย่างก็แม่
ปู่ป้าด้อม
ปูพาดอม น่าจะเอาเรือมาพายเนาะ เปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่
แม่แล้วเออน่าจะม่วนเนาะเออสร้างบรรยากาศ
เดี๋ยวไปวัดต่อไปวัดอย่างเจ้า
วัดจังกังเจ้า
วัดจ้างกำพระเจ้าเคยไปถ่ายหนังอยู่น่ะ ใครได้หันผ่อง
ดินเจอแม่ไป
ดินบ่ไป ดินจะอยู่บ้านกับแม่
บ่ได้ลูกดินไป ไปกับแม่ไปไปดินไป
นี่เลยที่ขุดเจอครั้งแรก
อันนี้วิหารการโหมที่มันคุดปะเตือแรกที่จะแปลงสนามฟุตบอลให้ละอ่อนคุดไปเจอบดินกีเจ้าก็เริ่มได้แปลงสนามฟุตบอลถึงกัน
เออแม่นแม่น นี่ของวัดเจดีย์อีกข้าง
ทีนี้เขาเคยมาถ่ายหนังเรื่องหนึ่งเนาะมาถ่าย เอ็ม วี ตัวยนะเจ้าใครเคยจับได้ของ ในธันวาเนาะแม่เนาะ
เจ้า
มันมีละครเนี่ยก็แม่
ละครโขนจ้ะ
อ๋อโขน
แล้วก็จะใช้จะดีอีกข้างนี่เป็นไฮไลท์ของงาน
แบ็คกราวด์ตั้งหลังแม่เนาะเอาไฟเข้าใส่เนาะ
แบ็กกราวด์ โอ้โหแสงสีเสียง
รถรางฟรีนะเจ้าแต่ต้องคือที่โพสกเนี่ยคนที่กับไม้เนี่ยต้องคือสตังค์นะเจ้า
อันนี้วัดหนานจ้างนะเจ้าวัดหนาน
อ่า
ที่ดินเป็นที่ของลุงเปี้ยก็จะมาขุดเจอจะสังเกตว่าเจดีย์จะเอียงนะเจ้าเอียง
Oh my god.
เลี้ยงพ่ออย่างก็แม่
ก็สันนิษฐานมาได้อะเพราะว่าไปถ่ายรูปตั้งหน้าก่อนตรง ถ้าเราขับรถมาอีมันเอียงอย่าง
เจ้า
อันนี้คือวัดพระธาตุขาว
อ้าว
อันนี้ขออย่างก็ได้นะเจ้า
โอ
ตั้งนะโม
้ เอาลงกับเถอะ วัดธาตุขาวตั้งอยู่นอกกำแพงเวียงกุมกามทางฝั่งตะวันตกนะที่สำคัญเพิ่นว่าวัดนี้ขออย่างก็ได้ตอนแรกเขาจะลง แต่ว่าเขาเพิ่นบอกว่าขออย่างก็ได้ลงเลยเจ้าลงเลยเจ้าแดดร้อนตอนแรกเขาก็ต้องลงฮะ ลุงเพิ่นว่าให้ลงไปในน้ำให้ไปขอในน้ำว่ะลุงว่าให้ลงไปในน้ำมนต์ขลังจะได้นั่งๆ จากวัดธาตุขาวเอาก็จะไปวัดเจดีย์เหลี่ยมนะเจ้าเป็นวัดที่ไม่ครัวโทรศัพท์ไปตกหายนะเจ้า
ได้
เออซื้อ ไอโฟน ใหม่คือจำได้นะเจ้าเล่าไปตกหายที่วัดเจดีย์เหลี่ยมนะแปลงหน้าซับให้ซับห้องก็โดนด่ามาก็โมโห <laughs> นะ เออสาธุวัดเจดีย์เหลี่ยม พระมีทั้งหมดหกสิบสี่องค์ มาซอตีห่มเย็นนั้นบ้านเฮียนใหม่ต่ำนี่มาแฝงหมู่บ้านแม่หลวงนี้อยู่นี่ดีก่ะเดี๋ยวมาลองสักเรื่องก่อนจะชวนป้าซ้อยมาลองสักเรื่อง เรียบร้อยวันอันนี้เป็นรถขบวนพิเศษนะ ว่าจะส่งเขากลับบ้านเลย ใครสนใจก็แวะมานั่งรถรางรถมาได้ที่ศูนย์เวียงกุมกามถนนวงแหวนรอบสองนะเจ้าแถวแถวโซนโกบนเฮ้า แดดตั้งนอกห้อนนะแต่ว่าในรถเนี่ยเย็นสุยสุยลมเย็นสบายขนาดอะนี่แล้วเขาก็มานี่เจ้า ศูนย์การเรียนรู้เวียงกุมกามสิริสินนะเจ้า ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าแม่
ขอบคุณเออขอบคุณที่มามามาอันนี้หนึ่งมาโปรโม้ทเอาไปลง
เจา ฝากอันนี้ไปตัวฝากอันนี้ไปตัว